นี่นะครับคือ Microwave แต่ว่ามันทำงานยังไงอะแล้วมันเกี่ยวข้องอะไรกับเครื่องเอ็กเรย์นะครับ หรือว่าวิทยุนะครับ วันนี้นะครับเราจะไปสำรวจโลกมหัศจรรย์ของคลื่น EM กัน เพราะฉะนั้นคลื่น EM มันคืออะไรก่อนนะครับ ตัวอย่างของคลื่น EM ที่เรารู้จักทุกวันนะครับก็คือแสงที่เราเห็นได้นั่นเอง คลื่น EM นะครับย่อมาจากคำว่า Electromagnetic wave นะครับ ซึ่งแปลว่ามันทำมาจากคลื่นไฟฟ้าแล้วก็คลื่นแม่เหล็กรวมกัน สิ่งที่น่าสนใจเกี่ยวกับพวกมันนะครับก็คือมันไม่ต้องมีตัวกลางเพื่อที่จะสามารถเดินทางได้ ต่างกับคลื่นกล เช่นคลื่นน้ำซึ่งต้องมีน้ำก่อนเพื่อที่จะให้มันเกิดขึ้นได้ คลื่น EM พวกนี้นะครับเขามีวิธีจัดเรียงกันก็คือเรียงกันเป็นสเปกตรัมนะครับจากความถี่ต่ำไปถึงความถี่สูงนะครับซึ่งความถี่สูงเนี่ยมันจะมีพลังงานเยอะแล้วก็ความถี่ต่ำจะมีพลังงานน้อยนะครับแล้วการที่มันมีพลังงานต่างกันเนี่ยมันทำให้แต่ละชนิดของคลื่นเนี่ยมันมี property หรือว่าคุณสมบัติของมันที่ต่างกันนะครับทำให้มันน่าสนใจมากๆ แล้วก็มีแนวทางไปประยุกต์ใช้ในโลกจริงได้หลายร้อยวิธีนะครับซึ่งเราจะมาสำรวจด้วยกันในคลิปนี้นะครับ เวลาเราเปิดวิทยุมาฟังเพลงอ่ะมันไม่มีสายไฟต่อสัญญาณ แต่มันยังสื่อสารกันได้ไกลมากๆเลย นี่เป็นเพราะว่าคลื่นชนิดแรกของเรา หรือคลื่นวิทยุ ซึ่งเป็นคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้าที่มีพลังงานน้อยที่สุด ความยาวคลื่นมีตั้งแต่ไม่กี่เซนหรือว่าเล็กกว่าไม้แบตจนถึงหลายร้อยกิโล บางอันยังสามารถยาวมากกว่ารัศมีโลกได้อีก คลื่นที่ยาวขนาดนี้มันสามารถหักเหแล้วก็เลี้ยวเบนรอบๆภูเขาได้ทีเดียว แล้วมันก็สามารถเดินทางได้หลายพันล้านปีแสงในอวกาศ โดยเสียข้อมูลเพียงแค่น้อยนิด ทั้งหมดที่ผมพูดมาทำให้คลื่นวิทยุเนี่ยเป็นคลื่นที่ดีมากๆสำหรับการสื่อสารผ่านระยะทางไกลๆ โดยอาจจะไม่ต้องมี line of sight ที่ตรงกันก็ได้ ผมมีคำถามให้คุณนะครับ เวลาเราไปทำอาหารเนี่ยทำไมกำแพงใน Microwave เนี่ยมันถึงไม่มีความร้อนเลย คลื่นต่อไปของเรานะครับ ชื่อว่าคลื่น Microwave นั่นเอง ความจริงแล้วมันเป็นหนึ่งในคลื่นที่ยาวที่สุดนะครับ มันถูกตั้งชื่อแบบนั้นนะครับ เพราะว่าความยาวคลื่นของมันน้อยกว่าความยาวคลื่นของคลื่นวิทยุนะครับ แล้วคลื่น Microwave พวกนี้มันยังมีประโยชน์อะไรอีกนะครับ ก็อย่างแรกเลยนะครับ มันถูกใช้ในการสื่อสารเหมือนกับคลื่นวิทยุที่เราพูดไปก่อนหน้านี้นะครับ เพราะว่ามันยังเป็นคลื่นที่อาจจะยาวอยู่นะครับ มันก็ยังถูกใช้ในวิธีเดียวกันกับคลื่นวิทยุได้ จนกระทั่งในโทรศัพท์ของคุณหรือว่าในระบบ Wi-Fi ในบ้านคุณนะครับ ก็ยังมีการใช้คลื่น Microwave นะครับเพื่อที่จะใช้สื่อสารกันนะครับ อีกประโยชน์หนึ่งของคลื่น Microwave นะครับก็คือการใช้ใน field ของดาราศาสตร์นะครับ อย่างหลักเลยนะครับก็คือการเอาไปใช้ดู Cosmic Microwave Background นะครับ ซึ่งเป็นแบบความร้อนที่ถูกปล่อยทิ้งไว้หลังจากบิ๊กแบงนะครับหรือว่าการกำเนิดของเอกภพนะครับ แล้วก็สุดท้ายนะครับคุณก็รู้อยู่แล้วว่าคลื่น Microwave ถูกใช้ในเครื่อง Microwave นะครับที่เอาไว้อุ่นอาหาร แต่มันก็ทำให้ผมมีอีกคำถามหนึ่งนะครับ แล้วคลื่น Microwave เนี่ยมันต่างกับเตาอบปกติยังไง เครื่อง Microwave มันทำงานโดยการสร้างคลื่น Microwave และพอเวลาคลื่นพวกนี้เด้งไปมาไปชนกับอาหารนะครับ มันจะทำให้ โมเลกุลน้ำข้างในมันอะสั่นตัวนะครับแล้วก็หมุน การหมุนเนี่ยมันก็เกิดความร้อนจากการเสียดสีกันนะครับ แล้วมันต่างกับเตาอบยังไงนะครับ เตาอบนะครับมันทำงานโดยสิ่งที่เรียกว่า convection นะครับ คือข้างในของเตาอบเนี่ยมันจะมีคอยล์เหล็กอยู่นะครับ ซึ่งพอเวลามันถูกไฟฟ้ากระตุ้นนะครับ มันจะปล่อยความร้อนออกมาเข้าไปในอากาศ แล้วอากาศที่มันร้อนๆเนี่ยค่อยไปชนกับอาหารนะครับทำให้อาหารมันอุ่นขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับนี่ก็คือเหตุผลที่ทำไมเตาอบมันใช้เวลานานกว่าไมโครเวฟ คลื่นต่อไปของเรานะครับก็คือคลื่นอินฟราเรด มันเป็นคลื่นที่มีพลังงานน้อยกว่าคลื่นไมโครเวฟนิดหน่อย คลื่นนี้นะครับมันเป็นคลื่นที่แปลกอยู่เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เรารู้สึกได้ทุกวัน แต่เรามองเห็นมันไม่ได้นะครับ เพราะว่าคลื่นนี้คือหนึ่งในเหตุผลที่เราสามารถรู้สึกความอบอุ่นหรือความร้อนได้ ความร้อนนะครับมันมีวิธีแผ่กระจายได้หลายแบบนะครับ ทางน้ำทางของแข็ง ทางแก๊ส แล้วก็ทางคลื่น EM นะครับ ซึ่งคลื่นนี้เป็นหนึ่งในวิธีการแผ่ความร้อนที่ดีที่สุดเลยนะครับ เพราะว่ามันไม่ต้องชนกับอากาศ ของที่แผ่ความร้อนนะครับ มันอาจจะไม่ได้ร้อนจนมันแผ่แสงที่เราเห็นได้ แต่มันก็ยังมีความร้อนอยู่นิดหน่อย เราสามารถตรวจจับคลื่นพวกนี้ได้ ซึ่งเป็นคลื่นอินฟราเรดนะครับ และนั่นคือเหตุผลนะครับที่ประโยชน์ของคลื่นอินฟราเรดอ่ะก็คือการมองเห็นในตอนกลางคืน หรือว่าแว่น Night Vision Goggle นะครับ การค้นพบของคลื่นนี้นะครับก็น่าสนใจอยู่เหมือนกัน คือเวลาเราเอาสิ่งที่เรียกว่าปริซึมนะครับ ซึ่งเป็นแบบไอ้แก้วอันนี้นะครับ แล้วเราให้แสงอาทิตย์มันส่องทะลุมันนะครับ แสงมันจะแตกแยกออกกลายเป็นสีทั้ง rainbow เลย และความจริงแล้วพระอาทิตย์เนี่ยมันก็ปล่อยแสงออกมาเป็นทุกสเปกตรัมนะครับ แต่แค่มันปรากฏว่ามันปล่อยแสงที่เราเห็นได้เยอะที่สุด นั่นคือเหตุผลที่ตาเราวิวัฒนาการให้เราเห็นสีใน range ที่เราเห็นได้นะครับ แต่มันก็แปลว่าตรงปลายของด้านสีแดงนะครับ มันจะมีโซนแสงที่เราเห็นไม่ได้ แต่มันยังแผ่ความร้อนอยู่ ซึ่งสุดท้ายแสงนี้ก็จะถูกเรียกว่าอินฟราเรดนะครับ ซึ่งอินฟราก็แปลว่าต่ำกว่า แล้วก็ red ก็คือแดงนะครับ ก็คือต่ำกว่าสีแดง ประโยชน์อื่นๆของคลื่นนี้นะครับ ก็คือการใช้ในการถ่ายรูปอินฟราเรดนะครับ ซึ่งเป็นการถ่ายรูปให้เห็นแสงแบบแตกต่างกันทำให้แบบภาพปกติของต้นไม้หรือว่าฉากต่างๆนะครับ มันดูแปลกประหลาดได้มากขึ้น แล้วก็สวยงามมากด้วย คลื่น EM ต่อไปนะครับก็คือเป็นคลื่นที่เรารู้จักกันทุกวันเลยนะครับ ซึ่งก็คือแสงนะครับ หรือว่าแสงที่ตาเรามองเห็นนะครับ เหตุผลที่เราได้วิวัฒนาการมาเห็นแสงพวกนี้นะครับ เป็นเพราะมันเป็นสเปกตรัมที่ถูกส่งออกมาจากพระอาทิตย์มากที่สุดนะครับ แล้วก็เป็นสเปกตรัมที่ถูกกรองโดยชั้นบรรยากาศน้อยที่สุดนะครับ มันมาในสีตามที่เราเห็นใน rainbow เลยนะครับ ซึ่งก็คือสีแดงจนถึงสีม่วงนะครับ ถ้าคุณจำได้นะครับว่าอินฟราเรดมันอยู่ข้างหลังคลื่นสีแดงนะครับ แปลว่าคุณก็น่าจะเดาได้นะครับว่าแสงที่ยิ่งสีฟ้าๆนะครับจะยิ่งมีพลังงานเยอะ แสงที่เรามองเห็นทุกวันเนี่ยสามารถถูกใช้ใน fiber optic ได้ ซึ่งคือการส่งสัญญาณโดยการยิงแสงออกไปนะครับ ให้มันสะท้อนไปสะท้อนมาข้างในหลอดแก้วนะครับ มันคือการสื่อสารโดยความเร็วของแสงเลยนะครับ ซึ่งแสงก็เป็นสิ่งที่เร็วที่สุดในเอกภพนะครับ ไม่มีอะไรไปเร็วมากกว่าแสงได้แล้ว งั้นคำถามต่อไปนะครับ แก้วนะครับทำไมเราถึงสามารถมองทะลุแก้วได้ แต่ไม่สามารถมองทะลุอย่างอื่นได้นะครับ เหตุผลนะครับก็คือโครงสร้างเล็กๆของแก้วเนี่ย มันเป็นขนาดและรูปทรงที่ perfect สำหรับการที่แสงจะสามารถถูกทะลุผ่านได้ คลื่นที่มีพลังงานน้อยไปจะถูกดูดซับ ระหว่างที่คลื่นที่มีพลังงานเยอะไปจะถูกสะท้อนกลับ คำตอบจริงนะครับก็คือทุกอย่างอ่ะมันก็โปร่งใสอยู่นะครับแต่มันแล้วแต่ว่าเราดูจากสเปกตรัมไหน บางสิ่งที่อาจจะดูโปร่งใสใน1สเปกตรัมอาจจะดูทึบแล้วก็ไม่สามารถมองทะลุได้เลยในอีกสเปกตรัมหนึ่ง คลื่น EM ชนิดต่อไปของเรานะครับก็คือคลื่นอุลตราไวโอเลตซึ่งคุณอาจจะเคยได้ยินคำว่า UV มาก่อนนะครับเป็นแบบแสงที่ออกมาจากพระอาทิตย์นะครับแล้วมันก็เป็นเหตุผลที่เราต้องทาครีมกันแดดไม่งั้นผิวเราจะเป็นมะเร็งนะครับซึ่งมันก็ถูกต้องนะครับเพราะว่าคลื่นนี้เป็นคลื่นที่มีพลังงานเยอะมากๆคลื่นที่มีพลังงานเยอะมากๆนะครับจะสามารถดีดอิเล็กตรอนออกจากโมเลกุลต่างๆได้ซึ่งจุดที่สำคัญที่สุดแล้วก็คือการเปลี่ยนแปลง DNA ของคุณนะครับซึ่งเพิ่มโอกาสการที่เราจะเป็นมะเร็งหรือว่าเป็นจุดด่างได้นะครับซึ่งผลลัพธ์ของการโดนแดดเยอะๆนะครับหรือว่าโดน UV เยอะๆมันจะไม่ปรากฏตัวให้เห็นทันทีนะครับแต่มันเป็นสิ่งที่มันจะสะสมขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้นการป้องกันตัวเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแล้วแล้วร่างกายคุณเนี่ยมันก็มีวิธีป้องกันตัวของมันเองนะครับคุณเคยออกไปในแดดนานจนผิวคุณดำไหมร่างกายของคุณนะครับสร้างสารที่เรียกว่าเมลานินนะครับซึ่งเป็นสารสีดำๆอันนี้ที่สามารถดูดซึมแสงได้นะครับแหล่งสาร UV ที่ใหญ่ที่สุดที่เราเห็นในชีวิตประจำวันเลยนะครับก็คือพระอาทิตย์นั่นเองซึ่งความจริงแล้วพระอาทิตย์มันก็ปล่อยออกมาเป็นทุกคลื่นแสงนะครับแต่เหตุผลที่เราไม่โดนแสง UV มากไปนะครับก็เป็นเพราะว่าชั้นโอโซนนะครับซึ่งเป็นชั้นในชั้นบรรยากาศโลกนะครับที่สามารถกันแล้วก็ดูดซึมแสง UV ได้แสง UV นะครับเพราะมันมีพลังงานเยอะก็สามารถฆ่าพวกเซลล์แบคทีเรียอะไรได้ด้วยแปลว่ามันใช้ในการทำความสะอาดนะครับหรือว่า sanitation นะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับมันยังใช้ดักแมลงนะครับในพวกไม้ตียุงหรือว่าอะไรแบบนี้นะครับเหตุผลที่มัน work นะครับก็เป็นเพราะว่าแมลงเนี่ยสามารถเห็นสเปกตรัมแสงที่อาจจะเยอะกว่ามนุษย์นะครับไปด้านสีม่วงนิดหน่อยแปลว่าถ้าเราใช้แสง UV เนี่ยมันก็จะรบกวนเราน้อยลงนะครับระหว่างที่มันดึงดูดความสนใจของแมลงได้เยอะขึ้น และอีกคลื่นหนึ่งที่คุณควรจะสนใจนะครับก็คือคลื่น X-ray ซึ่งคลื่นต่อไปของเรานั่นเองคลื่น X-ray นะครับเป็นคลื่นที่มีพลังงานมากกว่าคลื่น UV แล้วก็ยิ่งมีความยาวคลื่นที่น้อยลงไปอีกนะครับคุณอาจจะเคยได้ยินชื่อนะครับเวลาไปตรวจสุขภาพแล้วเวลาไปสแกน X-ray เนี่ยสิ่งที่เขาทำก็คือเขายิงแสงเนี่ยทะลุตัวคุณนะครับแล้วคือเหมือนกับที่แก้วเนี่ยมันโปร่งใสสำหรับคลื่นพลังงานน้อยนะครับผิวของคุณแล้วก็น้ำในร่างกายคุณเนี่ยมันก็โปร่งใสสำหรับคลื่นที่มีพลังงานเยอะกว่าซึ่งก็คือคลื่น X-ray นะครับแล้วมันก็จะถูกสะท้อนกลับโดยสิ่งที่แข็งมากกว่านะครับอย่างเช่นกระดูกนะครับซึ่งการสแกน X-ray เนี่ยมันก็ไม่ได้อันตรายเหมือนกับที่หลายคนคิดนะครับเพราะฉะนั้นมันก็ไม่ได้เป็นเรื่องที่ต้องเป็นห่วงมากขนาดนั้นคลื่นแกมมาเป็นคลื่นที่มีพลังงานแล้วก็ความถี่มากที่สุดจากทุกคลื่นที่เราพูดถึงนะครับซึ่งเพราะมันมีพลังงานเยอะมากๆอ่ะต้นกำเนิดของมันนะครับก็ย่อมจะเป็นเหตุการณ์ที่ extreme มากๆนะครับอย่างเช่นในสิ่งที่เรียกว่า gamma ray burst นะครับซึ่งอาจจะเกิดจากซูเปอร์โนวาหรือว่าการชนกันของดาวนิวตรอน2อันนะครับแต่มันก็ยังปรากฏในโลกได้อีกนะครับอย่างเช่นในฟ้าผ่านะครับหรือว่าตอนที่เราระเบิดนิวเคลียร์นะครับคลื่นพวกนี้นะครับสามารถถูกเอาไปใช้ในการค้นพบหาหลุมดำนะครับแล้วก็วัตถุต่างๆในอวกาศได้นะครับ แล้วนั่นนะครับก็คือทุกคลื่น EM นะครับเราได้ไปดูหลายคลื่นมากเลยนะครับจากคลื่นที่มีพลังงานเยอะจนถึงคลื่นที่มีพลังงานน้อยมากๆคลื่นที่ยาวเท่ากับภูเขาหรือว่าคลื่นที่เล็กจนคุณมองไม่เห็นด้วยซ้ำนะครับและสุดท้ายนะครับคุณก็คงจะรู้แล้วว่าคลื่น EM เนี่ยมันอยู่รอบๆตัวเราตลอดเวลานะครับแล้วสิ่งที่ผมคิดว่ามันแปลกมากๆเกี่ยวกับคลื่นพวกนี้คือเรามองมันไม่เห็นด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นคุณลองคิดดูสิครับว่ามันมีอะไรในโลกอีกที่เราอาจจะยังไม่ได้ค้นพบนะครับขอบคุณที่รับชมนะครับเจอกันใหม่ครั้งหน้า บ๊ายบาย